ไอ้
เออ
ถอดไอ้คลื่นกลางถนนนี่ที่เขาปลูกต้นไม้นะ
ครับ
ถังพวงมาลัย power เนาะก็หักปุ๊บเลี้ยวไปชนอีก มันหาว่าช่างเปลี่ยนยางให้มันไม่ได้
เออ
เปลี่ยนยางไม่ได้กำหนดที่รถนั่นมาบอกบ้าเขาก็ต้องดูขอบยางเราเอง เขาถอดปุ๊บเขาจะรู้แล้วเนาะช่างอะเนาะ
ครับ
ใจยางขอบอะไรขอบอะไรหน้ายังไงกว้างหน้าแคบ
ช่างอะเขาก็มีความรู้ไง
เออ
เราไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่มันต้องบอกนะอ้วนมันหาว่าช่างเปลี่ยนยางให้มันเล็ก มันจะไปเล็กได้ไง ก็ยางเครื่องเท่าไหร่เครื่อง 3,000คุณจะใช้ขอบเท่าไหร่คุณก็บอกเขาอ่ะคุณจะเอาขอบ17ขอบ 16ขอบ15ผมก็บอกงั้นใช่ไหม
เออ ครับ
เออ ถ้าคุณเอาขอบ18คุณต้องใช้เครื่อง 4,000 ผมนี่ <laughs> ของเพื่อนผมนะผมบอกมันมี15เนี่ยมันมีหน้ากว้างหน้าแคบ อย่างนะ15นี่มีหน้ากว้างหน้าแคบ16นี่มีหน้ากว้างหน้าแคบ17นี่มี17เล็ก17ใหญ่บอกงั้น เนี่ยของรถเก๋งเนี่ย17ก็มีเนี่ย 16ก็มีเนี่ย
เออ เออ
ผมก็บอกงั้นมันแล้วแต่รุ่นรถอะ
เออ
ไม่ของเพื่อนผมก็ไม่ยางใหญ่บอกไอ้ยางใหญ่มันมีอย่างไอ้หน้ากว้างหน้าใหญ่นะ
เออ
ไอ้นั่นมันของแกเครื่องเท่าไหร่แล้วก็บอกงั้น ของแกเครื่อง 2,500
ครับ
แกไปใส่ยางขอบ18เนี่ยแกตายแล้วผมนี่
เออ
4 ล้ออ่ะ นี่ผู้ช่วยสมเด็จอะ ผู้ช่วยสมเด็จแกยังเป็นอบตอยู่ทุกวันนี่เนาะ
ครับ
ตอนแรกแกอยู่วิไลพละเพื่อนแกบอกว่า เพื่อนแกก็ซื้อรถปิกอัพซื้อรถเก๋งนี่แหละ
เออ
บอกผู้ช่วยสมเด็จไปเปลี่ยนยางเลย เฮ้ย มึงไปใส่ยางใหญ่โอ้โหวิ่งนิ่มชิบหาย ผู้ช่วยสมเด็จไปเลยให้ช่างเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนใส่ยางให้ใหญ่กว่าเก่าอะ
เออ เออ
บอกยังไงรู้ไหม
เออ
ไอ้ชิบหายมันวิ่งไม่ออกมึง วิ่งอึด วิ่งไงก็อึด
ก็ยางใหญ่มันก็อืดเลย
บอกผู้ช่วยครับยางมันใหญ่ครับ
เออ
ยางนะเขาจะทำรอบของเขามาพอดี
เออ
เขาต้องทดรอบเครื่องรอบอะไรของเขา
เออ
มาพอดี ถ้าผู้ช่วยเปลี่ยนยางใหญ่ผู้ช่วยต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เครื่องใหญ่กว่าเก่า
เออ
ถึงจะวิ่ง พอหมอเปลี่ยนใส่ขอบเดิมทิศโอ้โหจูดไม่กินน้ำมันด้วยบอกชิบหายนั่นกินน้ำมัน
วิ่งออก
เครื่องกูก็ร้อนผิดสังเกตบอก ผมบอกว่าไอ้พวกนี้เขาสำหรับใช้เครื่องมากแรง
แรงน้อยเดี๋ยวไม่ใส่ <laughs> ยางใหญ่
ไปใส่ยางใหญ่มันก็ เรียบร้อยเลย ต้องเลยอ่ะรถเราแค่2,500เนี่ย
ครับ
ลองใส่15ใหญ่สิ
เออ
ตายเลย โนดหลานชายซื้อ ตุกดาก้อนนะไอ้รุ่นแรกรุ่นนี้หน่อยเนาะ
ครับ
ไอ้รุ่นหลังรุ่นเนี้ยตอนนี้ อย่างพี่ใส่ยางใหญ่ไปไงก็ขายต่อไปอะ มันบอกรถมันไม่วิ่งอืด ไม่ทำเครื่องใหม่อะไรใหม่มันก็วิ่งอืดกว่างั้นนะ พอดึงแอร์ปุ๊บมันจะเทอ ไปเลย ไปหาช่างบอกยางใหญ่
อืม
มันล้นออกมาเลยอะไอ้หน้าใหญ่ๆนะ
เออ
ไอ้หน้าใหญ่ๆเหมือนกับไอ้ครกตำข้าวเราที่เรากิ้งอะ
ครับ
มันใส่งั้นนะ เลยช่างบอก ไอ้ที่เขาใส่หน้าใหญ่นะเครื่องเขามันมากแรง เครื่องเขาตั้งกี่แรง
เออ
เครื่องคูณ3,000เขาใส่เครื่อง4,000เนี่ย แล้วรอบเขาหมุนเท่าไหร่